สวัสดีครับ และขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Philosophy Unveiled Podcast ที่เราจะสำรวจลึกลงไปในความคิดของมนุษย์สำหรับวันนี้ แหวนแห่งไกจีส ซึ่งถ้าเราพูดถึง Philosophy หรือปรัชญาเนี่ยหนีไม่พ้นคนคนนี้จริงๆครับ หรือว่า Plato นะครับแหวนของไกจีสเนี่ยเป็นเรื่องราวหนึ่งในผลงานเขียนของ Plato เนี่ยแหละ ที่มีชื่อว่า The Republic ซึ่งต้องบอกก่อนว่าไม่ใช่นวนิยาย ไม่ใช่เรื่องแต่ง แต่เป็นงานเขียนทางปรัชญาที่นำเสนอผ่านรูปแบบบทสนทนา ซึ่งในงานเขียนชิ้นนี้เอง Plato ก็จะใช้บทสนทนาระหว่างตัวละครหลายๆตัว เพื่อสำรวจและถกเถียงแนวคิดต่างๆ เกี่ยวกับความยุติธรรมบ้าง การเมืองบ้าง การศึกษา และธรรมชาติความเป็นมนุษย์ ซึ่งบริบทของงานเขียนชิ้นนี้เนี่ยก็จะอยู่ในยุคกรุงเอเธนโบราณ ทีนี้กลับมาที่เรื่องของแหวนแห่งไกจิสต่อ ตามเรื่องเล่าแล้วเนี่ยนะครับ ไกจิสเป็นคนเลี้ยงแกะที่รับใช้พระราชาแห่งลิเดียมานานแล้ว วันหนึ่งก็เกิดแผ่นดินไหวขึ้น ทำให้ตัวไกจิสเนี่ยได้เจอทางเข้าถ้ำที่ถูกปิดตายภายใต้พื้นดิน ภายในถ้ำเนี่ยเขาก็ได้พบเข้ากับสุสานที่มีม้าทองคำตัวขนาดใหญ่เลย ภายในม้าเนี่ยก็มีซากศพนอนเรียงรายมากมายพร้อมกับแหวน ทุกคนพอเดาได้ไหมครับ ไกจิสเนี่ยก็ไม่รอช้านะครับนำแหวนกลับมาด้วย ซึ่งไม่นานเนี่ยเขาก็ได้ค้นพบว่าเฮ้ยมันไม่ใช่แหวนธรรมดา เมื่อไหร่ก็ตามที่เขาสวมแหวนเข้าไปที่นิ้วเนี่ยเขาจะสามารถล่องหนได้ และด้วยพลังนี้เองนะครับก็ทำให้ไกจิสเนี่ยตระหนักว่าเขาสามารถทำอะไรก็ได้โดยที่ไม่มีใครเห็น จากเดิมที่เป็นเพียงแค่เด็กเลี้ยงแกะที่คอยรับใช้พระราชาอยู่ไปวันๆ เขาจึงได้ทำการวางแผนต่อต้านพระราชา และสุดท้ายก็ตั้งตัวขึ้นเป็นกษัตริย์ในที่สุดสำหรับเรื่องนี้นะครับ ก็เป็นการตั้งคำถามว่ามนุษย์ยังคงจะมีศีลธรรมอยู่หรือไม่ ถ้าหากพวกเขาสามารถกระทำอะไรก็ได้ โดยที่ไม่ต้องกลัวการถูกจับ การถูกลงโทษ หรือไม่ต้องกลัวว่าจะพบหรือเจอเลย ซึ่งหนึ่งในตัวละครสำคัญสำหรับเรื่องนี้นะครับ ก็คือกลาวคอน ตัวละครที่เป็นพี่ชายของ Plato เนี่ยแหละ เขาก็ได้กล่าวว่า คนเราเนี่ยยุติธรรมเพียงแค่เพราะว่ากลัวผลกระทบจากคนอื่น หรือว่ากลัวว่าคนอื่นจะมองเรายังไงนั่นเอง โดยกลาวคอนเนี่ยเขาก็ได้เสนอว่าถ้ามีคนอยู่สองคน คนหนึ่งมีความยุติธรรมมาก อีกคนหนึ่งเนี่ยไม่ยุติธรรมเอาซะเลย ถ้าทั้งสองคนนี้ต่างได้รับแหวนเนี่ย ทั้งสองคนเนี่ยก็จะลงเอยด้วยการกระทำเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองนั่นเอง ในขณะเดียวกันเนี่ยตัวโซคราติสเนี่ยก็เสนอว่าความยุติธรรมจริงๆแล้วเนี่ยมันมีคุณค่าภายในตัวมันเอง ถึงแม้ในบางครั้งคนที่ไม่ยุติธรรมเนี่ยจะดูประสบความสำเร็จมากก็ตาม แต่ภายในของพวกเขาเนี่ยคงไม่สามารถนิ่งนอนใจอยู่ได้แน่นอน จิตวิญญาณของพวกเขาเนี่ยคงกระจัดกระจายและคงไม่พบเจอกับความสุข ในทางกลับกัน คนที่มีความยุติธรรม ถึงแม้จะเผชิญกับความท้าทายภายนอก แต่จิตวิญญาณของพวกเขาเหล่านี้ก็คงพบเจอกับความสงบภายในหรือ inner peace นั่นเอง เรื่องราวของแหวนแห่งไกจิสเนี่ยยังคงมีความเกี่ยวข้องมาจนถึงในยุคปัจจุบัน เทคโนโลยีและอินเทอร์เน็ตเนี่ยทำให้เรามีความรู้สึกว่าเราสามารถล่องหนได้ เคยไหมครับที่เราสร้างอวตารปลอมๆขึ้นมาเพื่อที่จะใช้ในการส่องคนนู้นที คอมเมนต์คนนั้นที หรือบางคนก็อาจจะใช้อวตารปลอมพวกนี้นี่แหละ ในการเพิ่มยอด follow ของตัวเอง จริงๆแล้วแหวนแห่งไกจิสเนี่ยสอนอะไรเรา ในมุมมองของผมที่มีต่อเรื่องนี้เนี่ยแหวนแห่งไกจิสทำให้เราเห็นความกลัวของคนที่จะถูกตัดสินจากผู้อื่น และสิ่งนี้เองอาจจะเป็นสิ่งเดียวที่ทำให้เรายังดำเนินอยู่ในทำนองคลองธรรมก็ได้ และในอีกมุมหนึ่งเนี่ยทุกคนต่างต้องได้รับการตรวจสอบและถ่วงดุล ไม่ว่าจะเป็นนักการเมืองผู้นำหรือแม้แต่หัวหน้าเรา มันควรจะต้องมีระบบที่มีความโปร่งใส ไม่แน่ว่าความลับต่างๆ หรือแม้แต่กฎบริษัทที่ถูกตั้งขึ้นมา จะมีไว้เพื่อปิดบัง หรือว่าทำให้บุคคลเหล่านั้นหายตัวได้ก็เป็นได้ และคุณผู้ฟังนะครับ ถ้าเกิดคุณผู้ฟังได้แหวนพิเศษวงนี้มาเนี่ย คุณผู้ฟังจะทำอะไร ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันนิดนึงนะครับ ขอบคุณที่แวะเวียนเข้ามารับฟัง และหวังว่าบทสนทนาเกี่ยวกับแหวนแห่งไกจิสนี้ จะจุดประกายความคิดและสะท้อนบางอย่าง แล้วพบกันใหม่ใน episode ถัดไปครับ